โอเคครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะพามาเหลาปีกนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคนะครับสำหรับการเหลาปีกนะครับของผมนะ ก็คือเรามาเตรียมไม้ก่อนนะครับ ว่าจะเป็น ไผ่อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านหาได้นะครับ แล้วแต่สะดวก อันนี้ผมจะใช้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ ซึ่งไผ่เลี้ยงเนี่ยมันตรงนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องดัดนะครับ ก็คือ ทำได้เลยนะครับ แล้วก็แห้ง อันนี้ผมไปซื้อมาอีกทีนะครับ ไม่ใช่หาเองนะครับ ก็คือถ้าหาเองหรือจะเป็นไผ่พวกไผ่สีสุกนะครับ มันจะไม่ตรงนะครับ เราต้องทำให้มันตรงก่อนนะครับ ซึ่งเราจะต้องลนไฟนะครับ ลงตรงที่มัน ไม่ตรงนะครับ แล้วก็ดัดดัดดัดจนกว่ามันจะตรงนะครับ พยายามทำไผ่ให้มันตรงนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ มันจะเหลาง่ายเหลาสวยนะครับ มีผลนะครับ มีผลต่อการขึ้นนะครับ ก็อันนี้เนี่ยผมผ่ามาเรียบร้อยนะครับ ก็คือคู่นี้เนี่ย จะทำเป็นปีกนะครับ ปีกแก้ของก้านลานนะครับ ก็อันนี้จะเป็น1.50 เมตรนะครับ มาถึงปั๊บเราทำยังไงนะครับ เราผ่ามาเรียบร้อยนะครับ เวลาเราผ่าไม้มานะครับ ผมจะเอาเป็น ผ่ามาแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ เวลาเราผ่าไม้ไว้นะครับ ผมจะผ่าอย่างนี้ปั๊บปุ๊บ ได้ไผ่มานะครับ เราผ่าซีกเลย ผ่าครึ่งปั๊บเสร็จ เราจะได้คู่มัน อันนี้คือคู่หนึ่ง ผมจะไม่เอาแบบว่า ชิ้นหนึ่งเป็นไม้ไผ่จากไหนไม่รู้นะครับอีกอันหนึ่งเป็นไม้ไผ่จากไหนไม่รู้นะครับ จะไม่เอาอย่างนี้นะครับ จะเอา คู่ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ลายไม้นี่คือจะอยู่แบบ ติดกันเลยนะครับ ก็คือผ่าซีกแล้วก็คือจะได้คู่มันนะครับ อันนี้คือเทคนิคผมนะครับ ก็คือเราจะไม่ผ่าไม้เป็นซี่แบบนี้ไว้เยอะๆนะครับ คือจะไม่เอานะครับ ผมจะผ่าแบบนี้ไว้นะครับ ถ้าจะผ่าไว้เยอะ แล้วเวลาเราจะทำนะครับ เราค่อยผ่าซีกเอา แล้วก็เอาเป็นคู่มันเลยนะครับ เอาคู่นี้เลยอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้ ความแข็งอ่อนเนี่ยมันใกล้เคียงกันที่มากที่สุดนะครับ เพราะว่า มันง่ายนะครับ มันจะง่ายต่อการทำมากนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ เทคนิคผมนะครับ มันจะเหลาง่ายเหลาสวยนะครับ สำหรับใครที่ทำเทคนิคอื่น อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อันนี้ผมบอกเทคนิคนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ จะไปไวหน่อยนะครับ ก็จะให้มันได้ ให้ได้เนื้อหามากที่สุดนะครับ ก็คือ พอเราได้ใช่ไหมสิ่งแรกที่เราควรทำนะครับ ล้อเหลี่ยมนะครับ ก็คือเวลาเราผ่าไม้มาเนี่ย มันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเราเอาเหลี่ยมมันออก นะครับ เรารูดเหลี่ยมมันออกให้หมดก่อน รูดเหลี่ยมออกให้หมดนะครับ รูดเหลี่ยมเพื่ออะไรนะครับ เพื่อการ บาดมือนะครับ เวลาผมเหลาเนี่ยผมเหลามือเปล่านะครับ ผมไม่ได้ใส่ถุงมือ ถ้าใครที่ มือใหม่นะครับ แล้วก็ยังเหลาไม่ค่อยถนัด ลองใส่ถุงมือนะครับ หรือไม่ก็หาอะไรมาพันนิ้วนะครับ เอาไว้เหลานะครับแต่ของผมเนี่ยผม เขาเรียกว่าเหลาชินแล้วแหละ ผมเหลาชินไม่ค่อยโดนบาดนะครับ เพราะว่าผมเวลาก่อนทำเนี่ย ไม้มันจะมีเหลี่ยมนะครับ มันจะมีทั้งสี่มุมนะครับ สี่เหลี่ยมมันนะครับ เราเอาเหลี่ยมออกให้หมดนะครับ มันยังรูปไม่ได้นะครับ ยังขูดไม่ได้นะครับ เรารูปเอาเหลี่ยมออกให้หมดก่อนนะครับ เหลี่ยมเสร็จปั๊บมันจะมีผิวด้านในนะครับเอาผิวด้านในออก ตรงมันจะมีตาด้วยเอาตาออกด้วยนะครับเอาตาออก แล้วก็ขูดๆเอาผิวด้านในออกนะครับ มันก็จะมีลายมีเหลี่ยมของมันนะครับแล้วก็ขูดๆออกนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เหลานะ ตอนนี้เขาเรียกว่าเหมือนเราผ่าออกนะครับเพราะว่า จริงๆไม้เนี่ยมันต้องผ่าออกอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยังใหญ่อยู่นะครับ อันนี้เนี่ยจะไปไวๆนะให้ดูนะครับเวลาผมทำนะ ผมจะเหลาแบบ เอาเหลี่ยมออกให้หมดนะครับเหลี่ยมออกให้หมด โอเคทีนี้เนี่ยพอเหลี่ยมออกหมดใช่ไหม ถ้าสมมุติไม่ออกยังไม่ออกเนี่ยก็คืออันนี้คือยังไม่ได้ทำนะเห็นไหม โผล่มาพับมีตานะครับเราเอาตาออก ผ่าตาออกนะครับแล้วก็ เลาะเหลี่ยมออกเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี้ต่อนะครับ อันนี้เนี่ยพอเราได้อย่างนี้เป็ดเสร็จนะครับเราทำยังไงต่อ นะครับเรา mark ก่อนนะครับ mark เลยนะครับ mark ครึ่งหนึ่งนะครับ150หาร2ก็75นะครับ เราก็วัดไปเลยนะครับ mark ไปนะครับ ประมาณ75เรา mark ไว้ ยัง mark ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดหัวท้ายก่อนนะครับตัดหัวท้ายนะครับเพราะว่า อันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ทันได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้บากหัวท้ายนะครับเราตัดไปก่อน เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ย มันจะได้ไม่แตกไม่ฉีกนะครับ เรา mark ไว้ก่อนนะครับ โอเค เกือบลัดขั้นตอนนะครับขอโทษนะครับ mark ไว้ mark ไว้นะครับ เสร็จแล้วเรายังไม่ผ่าครึ่งกลางนะครับ เราต้องมาทำอีกไม้หนึ่งให้ได้เหมือนกับไม้แรกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปเร็วๆให้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตัดคลิปนะผมจะเอาให้มันเสร็จในคลิปเดียวนะครับ ก็ สมมุติผม ไอ้นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ mark อันนี้ก่อน สมมุติว่าอันนี้ผมลบลายลบขอบออกหมดแล้วนะครับผมจะรัดให้นะครับ แต่ถ้าทำจริงๆเนี่ยคนไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆไปนะครับอันนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ ฝั่งนี้มันยังใหญ่อยู่นะครับจะขอเหลานิดนึง อันนี้เนี่ย พอเราเอาขอบออกเนี่ยมันจะเหลาง่ายนะครับเราไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับเพราะว่ามันไม่มีขอบที่มันจะมาบาดมือนะครับเวลาทำนะครับ ต้องเอาขอบ ออกให้หมดนะครับ ขอบเหลี่ยมมันนะครับที่มันจะบาดมือเรานะครับ ขูดออกให้หมดนะครับตรงตาเอาออกให้หมด ผมใช้แค่มีดตอกอย่างเดียวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยใช้แค่อีโต้นะครับ ผมไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับนอกจากมีดตอกนะครับเหลาก้านลานก็มีดตอกอย่างเดียวนะครับ โอเคอันนี้เริ่มมืดแล้วนะครับก็ เดี๋ยวฟังเสียงเอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะ ให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ พอเราบากเสร็จ บากเพื่อไม่ให้มันเกิดรอยแตกเวลาในการเหลาหรือการวางนะครับแล้วก็ ทำให้ชิ้นงานมันเรียบร้อยนะครับผม เวลาบากเราต้องบากแล้วก็มาดูทั้งสองบ้านทั้งสองด้านทั้งสองไม้ดิทั้งสองด้านทั้งสองไม้ให้มันเท่ากันนะครับว่าเราบากเกินหรือว่า มัน พอดีกันหรือเปล่าเราต้องมาเช็คดูทั้งสองด้าน นะครับ โอเคถ้ามันพอดีปั๊บสิ่งที่เราทำต่อไปคือ ผ่าครึ่ง ไม่ใช่ผ่าครึ่งดิ mark ครึ่ง75นะครับ mark ไปเลย75เราหาร2นะครับเราไม้เท่าไรเราหาร2นะเครื่องคิดเลขคิดเลยนะครับแล้วก็ mark แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ เราต้องมาดูนะครับ นี่75ผมจะ mark จุดไว้นะผมยังไม่ขีดนะครับ75โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้จุดไว้นะครับให้ดูนะครับ แล้วก็เอาอีกอันนึงมาทาบกันนะครับวิธีการแบ่งครึ่งของผมให้ดูนะครับ เมื่อกี้จุดเรา mark อยู่ตรง75อยู่ตรงไหนนะ เรา mark อีกอันนึงนะครับโดยเราวางลายไม้เนี่ย เป็นลายเดียวกันนะครับลายเดียวกันก่อนนะครับ ที่75นะครับลายเดียวกันที่75ปั๊บปึ๊บ ทำยังไงต่อเราจะรู้ได้ไงว่ามันกึ่งกลางจริงเปล่าชัวร์เปล่า เราเช็คนะครับเช็คได้โดยการบิดไม้มาอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้คือจะเป็นด้านที่เราจะมัดนะครับเพราะว่าหัวโคน มันสลับกันแล้วนะครับอันนี้เรามาเช็คดูว่า จุดที่เรา mark ไว้เนี่ยมันกึ่งกลางหรือเปล่าเห็นไหมมันไม่ได้กึ่งกลางเห็นไหมมันมีการเลย แล้วก็ทำให้ไม้มันเท่ากันนะครับปั๊บปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นนะครับ จุด mark เราเปลี่ยนนะครับซึ่งมันจะเป็นรอยทะแยงครับนะครับ ผมจะ แล้วเราก็จะ mark ใหม่นะครับเราก็คือ จุด mark เห็นไหม จุด mark เนี่ยมันจะอยู่เห็นไหมตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ เราก็กะเอาเลยตรงเนี้ยตรงที่อยู่กึ่งกลางเนี่ยก็คือจุดกึ่งกลางของไม้นะครับ งงไหม ผมพูดไม่น่างงนะ ถ้าใครงงนี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ นี่คือจุดกึ่งกลางนะครับเราก็จะ mark นะครับมันจะอยู่อย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมจุดกึ่งกลางก็จะอยู่ระหว่างจุด2จุดที่เรา mark ตอนแรกนะครับ อ่ะ เฮ้ยมั่วหรือเปล่าชัวร์หรือเปล่าอ่ะเราเช็คเราสามารถเช็คได้อีกรอบหนึ่งเรากลับไป อีกรอบหนึ่งปึ๊บ แล้วเราก็ทำไม้ให้มันเท่ากันนะครับทำไม้ให้เท่ากัน ปรากฏว่าอะไรนะครับ รอย mark ที่เรา mark ไว้เมื่อกี้นะครับ มันคือตรงกันนะครับนั่นคือรอยที่มันอยู่ตรงกลางนะครับ นี่คือตรงกลางที่เราหาค่าได้ เราก็ mark เข้มๆไว้เลยนะครับเพราะว่ามันคือตรงกลาง ปั๊บนี่ เสร็จนะครับการหาจุดกึ่งกลางนะครับในการเหลาปีกนะครับ สำหรับใครที่จะเหลาปีกมนนะครับเหลาปีกมนนะครับปีกมนก่อนเลย ถ้าปีกมนเนี่ยให้เราแบ่งครึ่งตรงนี้อีกนะครับก็คือ เราแบ่งครึ่งแล้วใช่ไหมแล้วเราก็มาใส่จุด ของครึ่งฝั่ง ตรงนี้นะครับแล้วเวลาเหลาเราก็ จะได้รู้นะครับว่ามันเริ่มโค้งจากตรงกลางที่เรา mark นะครับ ส่วนการเหลาปีก ของผมเนี่ยผมจะเหลาไงเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆผมจะไม่ได้เหลาให้เสร็จนะ ผมจะเหลาไปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือสามารถเหลาได้เลยนะเหลาได้เลยนะครับแต่ไปเร็วๆนะครับไปเร็วๆ ไปเร็วๆนะครับ ผมจะเหลาไป สักระยะหนึ่งผมจะไม่เหลาอ่อนนะครับผมจะเหลาให้มันขึ้นรูปขึ้นรูปนี่คือยังไม่อ่อนนะขึ้นรูปนี่คือให้มันได้ให้ได้ทรงนะครับ ให้ได้ทรงนะครับ ผมจะไม่เหลาข้างเดียวนะครับจะไม่เหลาข้างเดียวนะครับ อันนี้ผมไม่อยากไปเร็วนะครับเดี๋ยวมันเสียนะครับก็ สมมติอันนี้ผมได้แล้วข้างหนึ่งใช่ไหมพอผมได้ข้างหนึ่งอย่างนี้นะครับ อีกฝั่งนึงแข็งเป๊กนะครับเรามาเหลาฝั่งนี้ต่อนะครับผม เราฝั่งนี้ต่อซึ่งฝั่งนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปเหลาอ่อนเลยนะ อย่าเพิ่งเหลาอ่อนนะ เราเหลาให้มันได้ ขึ้นรูปเหมือนฝั่งเมื่อกี้ก่อนนะครับ ไปช้าๆนะไปช้าๆ ครับ เสร็จแล้วทำยังไงนะครับโก่งดูนะครับโก่งดู โก่งดูถ้าสมมุติว่า เฮ้ยโอเคมันเข้าเขานะครับ ทำไงต่อนะครับวางอันนี้นะครับ ไปเหลาอีกอันนึงนะครับไปเหลาอีกอันนึงนะครับสมมติเหลาอันนี้ปั๊บ ผมเหลาอันนี้ปั๊บมันได้เท่าฝั่งเมื่อกี้นะครับกลับมาเหลาอันเดิม กลับมาเหลาปีกนี้มันอาจจะดูแบบ วุ่นวายนะครับแต่อันนี้คือวิธีที่ผมทำนะครับผมจะเหลาสลับ ไปสลับมานะครับจนกว่าจะได้ความอ่อนที่เราต้องการนะครับก็คือวิธีการเหลาของผมจะเป็นอย่างนี้นะครับจะเหลาสลับเหลาสลับ นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาคลิปจะนานนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ